โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ROM 2.0 เช่นเคยครับผม ก็ วันนี้ครับจะเป็นรายการที่มีชื่อว่าชี้ช่องรวยอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราแนะนำเรื่อง ขวานเวเซอร์ไปแล้วใช่ไหมวันนี้ครับผมมีนะครับ อุปกรณ์ขยะนะครับ ต้องเรียกว่าขยะที่ เป็น อุปกรณ์สิ้นเปลืองนะ
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
ครับมันแนะนำ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับวาร์ปกลับพอนเทลล่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ไปดูนะครับว่าตอนนี้นะครับของนะครับ ที่เราจะใช้นะครับมันมีอะไรมันคืออะไรนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับ นี่เลย ผมจะใบ้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เริ่มแรกต้องมี Black Magic Ore นะครับ ถามว่าทำไมนะครับอันนี้คิดออกกันยังคิดออกกันยังยังใช่ไหมโอเค ดีๆแล้วครับวันนี้ครับเราจะมาทำ นี่เลยครับ Sleepless Stone ขายกันนั่นเองครับผมเจ้า Sleepless Stone นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ทำเอาไว้อัปเกรดนะครับ Doom Axe นะครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้ครับโอ้โหผมบอกเลยว่าโอ้ my god นะครับDoom Axe นะครับตรงผมมันแตกนะครับ ผมจะต้องทำ Doom Axe ใหม่นะครับ โอ้ยก็นั่นแหละโอ้ ยังอีกนานเลยนะครับ กว่าจะได้ใช้จริงๆกับตัวนี้นะครับ โอเค เรามาว่ากันเรื่องของ Sleepless Stone กันดีกว่านะครับนะฮะเป็นอุปกรณ์ที่ Blacksmith เท่านั้นนะครับ Blacksmith Class นะครับเท่านั้นนะครับที่สามารถสร้างได้นั่นเองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 7,300 นะครับ
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
เราไปดูนะครับว่าตอนนี้ตลาดนะครับมีขายอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ครับตลาดมีขายอยู่ทั้งหมด 9,323 ชิ้นนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่บอกเลยครับว่า ทุกวันนี้ครับคือขายยังไงก็หมดครับทุกวันนะครับ ย้ำครับว่าทุกวันครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าตอนนี้ร้านผมนั้น Sleepless Stone หมดแล้วนะครับ ผมเลยต้องมาทำเพิ่มนั่นเองนะครับ อ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อนใช่ไหม เราก็ซื้อเลยครับ Black Magic Ore ซื้อมาสัก 1,000 อันแล้วกันซื้อมาเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมีอุปกรณ์อะไรอีก ไหนไปดูซิ คราฟมันลอยนะครับ มีMagic Gear Fuse นะครับ เรามีแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Aquamarine นะครับ Aquamarine ถ้าใครมีก็ดีครับ ถ้าใครไม่มีก็ดึงเลยมาเลย แต่จริงๆอ่ะคือ ต้นทุนก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอเอาเครื่องคิดเลขออกมาให้ดูนะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่าเราเป็นพ่อค้านะครับ อุปกรณ์นะครับ Black Magic Ore นะครับ ชิ้นละเมื่อกี้เท่าไหร่ มันต้องรวม DC ด้วยนะครับ ชิ้นละ 720 นะครับ โอเค เราไปดูว่าใช้กี่ชิ้นนะครับ Black Magic Ore เราใช้แค่ 1 ชิ้นนะครับผม โอเค กดเครื่องคิดเลขอีกแล้ว episode นี้ Aquamarine 2,500 บวก Black Magic Ore 720 นี่คือ ต้นทุนครับเพราะว่า
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
เจ้า Magic Gear Fuse เนี่ย หาฟรีนะครับ โอเค ถ้าสมมติว่าเรา craft มา 7,300 ใช่ไหม ขอดูสิ 7,300 โอเค ลบ 7,300 ปึ๊บ และนี่คือกำไรครับที่เราจะได้ครับ ตกชิ้นละ 4,000 นะครับ โอเค นี่เรามาซื้อ Aquamarine กันดีกว่า มันเป็นอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นอย่างเห็นปะมันเป็นของที่ผมแบบซื้อเรื่อยๆนะครับ ขายได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ลองไปทำขายดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ทุกคนจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือตลาดหลังจากคลิปนี้นะครับจะเป็นยังไงนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่คือปกติแล้วผมทำแล้ววางขายแล้วมันก็ขายออกตลอดนะครับ อ่ะโอเคไปจัดไปโอกาสติด 90% ดูว่าโอ้โห จากเท่าไหร่300กว่าชิ้น ที่บ้าติดมาแค่270 อันก็ไม่เป็นไร ก็ยังได้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร แป๊บนึงนะ เหลืออีกกี่อันอ่ะ เดี๋ยวซื้อ Aquamarine มาอีก300 อันละกัน ปึ๊บ นี่ ซื้อมาเลย ซื้อมาเลย ทำขายไปเลย นี่
Dream to fulfill.
ปั๊บ ครับ นี่ทำขายไปเลย ปั๊บ อร่อยครับ ไป นี่ ไป300 ชิ้น เอา เนี่ยสังเกตดีๆนะ เวลาสร้างคือเราต้องสร้างให้มันแบบครบกับตามจำนวนนะครับ โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ก็ยังได้อยู่อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรา ไปรวม นะครับ สมมุติว่าผมขายทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรานี่ก่อน คำนวณต้นทุนก่อนแล้วกันเนาะ โอเค720คูณ600 432,000โอเค โอเค432 432ไว้ในใจนะครับในนี้ก็คูณ แป๊บหนึ่งนะ 2,500 คูณ600บวก เอานี้ จะเท่ากับต้นทุน 1,900,000ก็เป็น 1.932 1.932 นะครับ ทีนี้เราสร้าง ไปทั้งหมด อันนี้ก็7คูณ538เท่ากับนี่ลบ1932นี่คือกำไรที่เราจะได้นะครับสำหรับการสร้าง
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับอย่ารอช้าครับไปเลยปึ๊บเอาลงตลาดนะครับ นี่เอาลงในส่วนของตลาดไปเลยนะครับ ลงไป อย่างนี้ ก็ พรุ่งนี้นะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ไอเทมที่ ทุกคนต้องการนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับก็ขอให้นะครับ อย่าทำเยอะนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคือทำเผื่อๆไว้ด้วยนะครับเพราะว่า เผื่อสภาพคล่องของเงินด้วยนะครับถ้าสมมติว่าร้อนเงินร้อนอะไรก็ อย่าไปทำเยอะนะครับอ้อฝากอีกอย่างหนึ่ง Glitter Shell ครับ ยังมีคนต้องการนะครับ Glitter Shell ก็ในคลิป ไม่เลิกฟาร์มไม่เลิกยากจนก็มีแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปหาดูนะครับก็ไปหาดูได้นะครับก็ เป็นคลิปที่ ไม่รู้อ่ะใครที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะใครที่คิดที่จะหาของหาเงินหาอะไรก็ลองไล่ดูคลิปเก่าๆในคลิปช่องเราได้ครับเพราะว่าผมทำไว้โอ้โหตอนนี้ ผมทำคลิป ROM รวมทั้งหมดประมาณ34คลิปแล้วคลิปนี้ก็ 34คลิปแล้วก็ได้แหละครับลองหาดูครับเพราะว่าวิธีหาเงินในเกมนี้มันมีเยอะแยะมากมายครับขอแค่เราไม่ขี้เกียจไม่เลือก
I, Giorno Giovanna, have a dream to fulfill.
นะครับก็มันก็มีหมดแหละนั่นแหละลองไปดูแล้วกันครับก็หวังว่า จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ